หลังจากไปแจ้งความแล้วความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆหลังจากไปแจ้งความหนิงยังตัวหนิงเองหนิงยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพราะว่ายุ่งกับเรื่องห้องตัดอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้รับการ เขาพอคนที่ทำเนี่ยค่ะคุณคนเนี้ยเขาก็มีติดต่อหนิงกลับมา ส่ง message มาหาหนิงว่ามันเป็นเรื่องที่หนิงเข้าใจผิดจริงๆแล้วเนี่ยที่จะเอาเด็กที่ชื่อเสือเนี่ยที่โดนเงินต้องเอาเงินไปให้พี่คนเนี้ย50,000 บาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะมาเล่นละครค่ายหนิงจะเป็นค่ายอื่นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีละครให้เล่นแล้วเพียงแต่ว่า ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นค่ายไหนอะไรยังไงจะถ่ายวันที่20พฤษภาคมนี้แต่ตอนนี้เขาก็คงไม่เอาเด็กคนนี้แล้วเพราะเด็กคนนี้ไม่ดีแล้วก็เด็กคนนี้แบบ เหมือนไม่ดีอ่ะแล้วก็ จ้องจะทำลายเขาหนิงก็ถามเขากลับไปว่า ไอ้ละครที่จะถ่ายวันที่20แบบของค่ายไหนเรื่องอะไรบอกได้ไหมคือคนเราถ้ามันมีจริงเขาก็คงจะบอกเราได้อะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรยังไงก็แล้วแต่หนิงอ่ะมีคลิปเสียงที่หนิงได้คุยกับเขาและที่เขาได้คุยกับน้องเสือเอาไว้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย มันก็เหมือนจะว่าไม่ใช่เรื่องของเรา มันก็ไม่ใช่ถูกซะทีเดียวแต่ที่แบบออกมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะแค่รู้สึกว่า มันคือความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากที่จะมีงานทำแล้วหนิงก็อยากให้น้องเขาเนี่ยได้เงินคืนเพราะว่าเงิน 50,000 บาทที่เขาต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาแล้วมาให้เนี่ยมัน 50,000 บาทสำหรับบางคนมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำหรับน้องเขาอาจจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นคนในวงการบันเทิง เราเองเป็นคนวงการบันเทิงเป็นคนวงการลูกทุ่ง ทำมันก็คือคนวงการบันเทิงแล้วเรารู้สึกว่าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมัน ไม่สร้างสรรค์กับวงการเรา คือเท่าที่หนิงรู้ในการออดิชั่นรับสมัครอะไรก็แล้วแต่ประกวดอะไรในวงการบันเทิงไม่มีการกินหัวคิวกันล่วงหน้าก่อนคือถ้าจะมีเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณต้องเซ็นสัญญาแล้วได้งานแล้วอันนั้นอ่ะโอเคผู้จัดการมีสิทธิ์หักหัวคิว เราก็แค่อยากจะให้เรื่องตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่เตือนออกไปถึงแบบคนอีกหลายๆคนไม่อยากให้เป็นเหยื่อ เพราะตัวหนิงเองหนิงเคยมีประสบการณ์เรื่องหนึ่งเมื่อประมาณ 7-8 ปี 7 ปีแล้วมั้งที่แล้วกับกระเทยคนหนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนิงก็ไปแจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวที่ทุกคนก็รับรู้แต่สิ่งที่หนิงไม่เข้าใจคือกระเทยนางนี้เองก็ยังเฉิดฉายอยู่ในวงการบันเทิงเดินไปตามงานแล้วก็ยังถ่ายรูปกับดาราคนนั้นคนนี้มาอัพลง IG ทำตัวแบบเป็นเซเลบคนหนึ่งซึ่ง แล้วถ้าเราปล่อยไปอีกในกรณีแบบนี้เนี่ยคนกี่คนที่เขาต้องถูกหลอกแล้วถ้าสมมติคนที่ถูกหลอกเนี่ยความลำบากของเขาที่เขาจะต้องแบบ บางที 50,000 บาทคือทั้งชีวิตของเขาเราก็รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ เราอยากที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เอาชื่อเราไปอ้าง
ก่อนที่พี่หนิงจะแจ้งความพี่หนิงรู้จักน้องเสือได้ยังไง
ก่อนที่ไปแจ้งความไม่ได้รู้จักน้องเสือเลยก็คือเลขาของพี่โน่เนี่ยโทรมาหาหนิงบอกว่าพี่หนิงมีคนที่บริษัท Master Key เนี่ย มาถามเขาว่าบริษัทเราอะ casting นักแสดงอ่ะมีเก็บค่าหัวแบบนี้หรออะไรเงี้ยเราก็บอกอ้าวก็เราก็ทำอยู่ด้วยกันอ่ะใครเก็บล่ะใช่ไหมเพราะว่าครั้งเนี้ยที่ทำเนี่ยคือหนิงได้ลงในหนิงปณิตาแฟนเพจว่าจะรับสมัครนักแสดงใครที่เข้ามา casting อะไรเงี้ยแล้วหนิงไม่ได้ใช้ให้ทีมงานเป็นคนทำหนิงก็นั่งอยู่ cast เอง 90% ที่ทุกคนมา casting จะเจอหนิงฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการเก็บค่าหัวแน่นอนหนิงจะคัดเองเลยว่าอันนี้ A B C D อันนี้เล่นได้เล่นไม่ได้อันนี้จะวางตรงไหนอะไรยังไงฉะนั้นพอติดต่ออย่างนี้มาหนิงก็เลยให้เลขาพี่นีโน่เนี่ยโทรศัพท์หาน้องเขาแล้วก็น้องเขาก็จากขอนแก่นมาหาหนิงที่ออฟฟิศนีโน่บราเดอร์ตอนเช้าอีกวันรุ่งขึ้นเลยก็ได้มีการพูดคุยกันหนิงก็โทรเข้าไปที่คุณคนเนี้ยที่เขาไปเอาเงินเด็ก 50,000 เนี่ย ว่าเอ้ยพี่ มีคนแอบอ้างชื่อพี่แบบนี้เนี่ย คืออะไรเขาก็ทำเป็นก็ตกใจว่าเฮ้ยพี่ไม่รู้เรื่องมีคนมาแกล้งพี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นในขณะเดียวกันพอหนิงวางสายจากเขาเขาโทรเข้าหาน้องเสือทันทีแต่เขาไม่ทราบว่าหนิงกับน้องเสืออยู่ด้วยกัน และสิ่งที่เขาพูดกับน้องเสือคือ มีใครโทรไปที่บริษัทนีโน่บราเดอร์หรือเปล่าเนี่ยไอหนิงมันโทรมาโวยวายแบบนี้เนี่ยทำไมไม่เชื่อใจกันทำไมไม่ใจเย็นๆทำอย่างเงี้ยมันพังกันไปหมดแล้ว นี่คือใจความที่สรุปได้จริงๆในนั้นคือคุยกันยาวกว่านี้นะคะหลังจากนั้นหนิงก็บอกเสือให้วางหนิงก็โทรกลับไปใหม่อีกบอกว่า พี่หนิงรู้แล้วล่ะว่าจะหาวิธีจับโจรยังไงบริษัทหนิงอ่ะโทรศัพท์เวลาโทรเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ว่าใครโทรเดี๋ยวหนิงจะไปไล่ดูเป็นเบอร์ใครและจะถามว่าเด็กคนนั้นชื่ออะไรเราจะได้รู้ว่าใครเป็นคนโดนหนิงก็วางสายเสร็จเขาก็รีบโทรกลับหาเสืออีกว่าแกไม่ได้บอกไปใช่ไหมว่า ชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดย้ำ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 อยู่เกือบ12 นาทีว่าไม่ได้บอกไปใช่ไหมว่าชื่ออะไรแล้วเสือมันก็พูดไปว่า แล้วผมอาจจะได้เล่นละครแน่ๆใช่ไหมเงิน 50,000 คืออะไรพ่อแม่ผมก็บอกว่ามันไม่มีหรอกที่ต้องมาเสียเงินอย่างนี้เขาก็พูดว่ามันเป็นเงินแบบที่เองเข้าใจไหมว่าลูกน้องเขาอะทำเป็นคนทำแล้วถ้าไปกระโตกกระต่ายอย่างเงี้ยเด็กมันจะโดนไล่ออกเจ้านายเขาไม่รู้เรื่องหรอกเหมือนกับรับลูกน้องเป็นคนทำเพื่อจะพาสไปแล้วก็ผู้กำกับก็สนับสนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาก็มา fitting เลย เล่นบทน้องก็ถามเล่นบทอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้
คือเป็นการรับใต้โต๊ะ
เป็นการรับใต้โต๊ะซึ่งการันตีแล้วว่ามันไม่มีทางรับใต้โต๊ะเพราะหนิงเป็นคนทำ casting อันนี้เอง
ค่ะ
อ่าฮะ
พี่หนิงคะแต่อย่างเรื่องคู่สัญญาของพี่แคทริยาที่หลุดไปมันหลุดไปได้ยัง
พี่หนิงต้องไปไล่
อ๋อเรื่องคู่สัญญาของพี่แคทเนี่ยก็คือว่า
ไง
เดิมทีเนี่ยตอนที่พี่แคทริยามาลาสีเนี่ยเล่นละครมนต์รักเพลงผีบอกกับบริษัทเราเนี่ยได้รับเงินในนามของบริษัทเนี่ย บริษัทของคนที่มีปัญหาเนี่ยแล้วมันก็เลยเป็นคู่สัญญาของบริษัทลูกทุ่งอันนี้กับบริษัทเราเขาก็เอาคู่สัญญาอันนี้ให้เด็กดูว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีการรับเวลาได้เล่นละครแล้วเนี่ย15 ตอนเขาทำสัญญากันอย่างนี้ได้เงินอย่างนี้งี้
อ๋อมีความน่าเชื่อถือ
คุณเสียเงิน คุณเสียเงิน 50,000 ไปเนี่ยคุณได้เงินกลับมาอีกเป็น 500,000 600,000 อย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือแล้วหนิงถามเด็กว่าแล้วทำไมถึงเชื่อเขาบอกว่าเหมือนอย่างพาไปงานหนังสืออะไรสักงานซึ่งแบบคนในวงการบันเทิงอะการไปร่วมงานไม่ใช่เรื่องแปลกเขาก็สามารถหนีบใครมาได้บางทีแต่เด็กต่างจังหวัดเขาไม่ได้รู้ไงว่าการที่หนีบมาเนี่ย คือเขาดูเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากว่าเขาได้รับเกียรติในการไปงานมันก็เลยทำให้เขาเชื่อถือตรงนั้นแล้วก็โอนสตังค์ตรงนั้นไปค่ะ
แล้วตอนที่เราไปแจ้งความนี่คือเราไปแจ้งความหรือแค่ลงบันทึกประจำวันครับ
ของหนิงเองในส่วนของหนิงเนี่ยหนิงลงบันทึกประจำวันเอาไว้แต่ของน้องเขาเป็นลงบันทึกประจำวันพร้อมแจ้งความ
อันนี้คือสองโรงพัก
เป็นสองโรงพักเพราะเหตุมันเกิดคนละที่ของหนิงก็จะเป็นเกิดใน
เมืองทองหลาง
วังทองหลางในพื้นที่ของบริษัทแต่น้องเขาเนี่ยโอนเงินเนี่ยกับมีการพูดคุยกับคนคนเนี้ยที่ประชาชื่นแต่ณตอนนี้เนี่ยค่ะทางตำรวจเขาก็แนะนำว่าถ้าจะมีการคืนเงินให้มาลงบันทึกประจำวันซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้คืนเงินน้องแล้ว 50,000 บาท แล้วก็หลังจากที่คืนเงินแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามีคู่กรณีอีกหลายๆรายตามมาแจ้งความอีกเหมือนกันและเท่าที่หนิงรู้ตอนนี้คือเขาก็จะบอกกับคนทุกคนว่าเขาไม่ได้ทำ เรื่องทั้งหมดคือเป็นเรื่องเข้าใจผิดเด็กคนนี้พยายามที่จะ
discredit
discredit เขาแต่ถ้าใครได้ฟังคลิป ที่ได้มีการคุยสนทนากันมันไม่มีอะไร discredit อะค่ะ
อืม
อย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการ discredit บริษัทพี่หนิงว่าเอ้ยลูกน้องรับใต้โต๊ะ
คือจริงๆจริงๆ
จริงๆเรามีไปถาม พนักงานในบริษัทหรือไหมว่ามีการรับใต้โต๊ะจริงไหม
เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเขารับใต้โต๊ะมาเนี่ยเด็กคนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ได้เล่นเพราะว่าสิทธิ์ในการเลือกเนี่ยมันอยู่ที่หนิงคนเดียวแล้วหนิงเป็นคนทำ casting
อืม
เด็กแค่เอาใบสมัครให้กรอกแล้วก็เรียงว่าใครจะขึ้นมา cast กับหนิงเท่านั้นเอง
อืม
คืองานเนี่ยหนิงเป็นคนทำเองฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ว่าลูกน้องจะทำแบบนี้
งานนี้ไม่มีลูกน้องค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆว่างานเนี่ยจริงๆอ่ะ คือถ้าคนที่อยู่ใกล้ตัวหนิงจะรู้ดีว่าหนิงเป็นคนเวลาทำงานหนิงจะลุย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 ทำคนเดียวลูกน้องแค่เป็นทำตามคำสั่งที่หนิงต้องการเท่านั้นแล้วลูกน้องหนิงก็ไม่ได้มี power ขนาดจะยัดใครเข้ามาเล่นอะไรแล้วซึ่งตอนนี้หนิงก็ยังไม่ได้เลือกใครที่เอามาเลยค่ะ
จริงๆพี่หนิงได้ตัวแค่ถามคนที่เราคุยโทรศัพท์ไหมว่าน้องคนไหนที่เป็นคนการันตีรับว่าให้น้องคนนี้ได้เล่นละคร
คนที่การันตีก็คือคนที่เรียกเงินเขา การันตีว่าจะได้เล่นแล้วหนิงก็ถามว่าคนไหนล่ะในบริษัทนีโน่ที่รับมันไม่มีไงคะ
อืมอืมอืม อืม
เขาเอ่ยชื่อไม่ได้อะค่ะ
เราเชื่อว่าเขาแต่งเรื่อง
อืม
ก็หนิงก็ว่าประมาณอย่างนั้นซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าจะบอกว่ามันมีผลต่อบริษัทนีโน่บราเดอร์สเนี่ย มันก็มีแต่เชื่อว่าพอวันที่เราได้ออกมาพูดออกมาเคลียร์เนี่ยคนจะเข้าใจคืออยู่ๆการเรียกรับเงินใต้โต๊ะหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่เราสร้าง สร้างชื่อเสียงเรามาตั้งกี่ปีนึกออกไหมคะแล้วมันไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลยซึ่งเอาจริงๆหนิงอ่ะไม่ได้มายในเรื่องว่าหนิงจะเสียชื่อเสียงไม่เสียชื่อเสียงแต่หนิงมายในแค่เรื่องว่าหนิงไม่อยากให้มีบุคคลที่เป็นคนในวงการบันเทิง ใช้ความเป็นคนในวงการบันเทิงไปหลอกลวงคนข้างนอกที่เขามีฝันอยากที่จะทำงาน อันนี้คือหนิงบอกเลยว่า มันหนิงผ่านเหตุอย่างเงี้ยเนี่ยครั้งนี้เป็นคดีที่2แล้วแล้วหนิงรู้สึกว่า
อืม
มันต้องมีหนิงอยากให้คนวงการบันเทิงด้วยกันเองไม่ว่าจะเป็นพี่นักข่าวหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
ไปสอบพี่
มีมาตรการขั้นเด็ดขาดกับคนพวกนี้ไม่งั้นเขาก็จะเดินเฉิดฉายกันไป ในวงการเราแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหนิงถามว่าคนที่เป็นเหยื่อของคนพวกนี้เนี่ย ความเดือดร้อนของเขาคืออะไร
พี่หนิงต่อจากนี้ไปเราจะดำเนินการยังไงบ้างกับคนคนนี้
เอาจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะเพราะว่าบอกตรงว่า 3-4 วันมาเนี่ยแทบไม่ได้นอนหัวหมุนกับการตัดละครพลิงคนเลิงเมืองอยู่ซึ่งยังไม่คิดตรงนี้เลยเพราะละครมันเร่งสำหรับอาทิตย์หน้าก็คือเดี๋ยวขอให้มันผ่านช่วงแบบออกอากาศไปก่อนว่าจะอะไรยังไงแต่ส่วนตัวหนิงเองเนี่ยคือหนิงมีความรู้สึกว่าคนเราถ้าเขาทำผิดแล้วเขายอมรับว่าเขาผิดเราก็ต้องให้โอกาสในการแก้ไขแต่ไม่ใช่ว่าผิดแล้วก็ยังแถไปแล้วก็หาข้ออ้างไปเรื่อยๆ
อืม อืม
คือถ้ายังแบบเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยหนิงก็อาจจะดำเนินคดีในส่วนที่ทำให้หนิงเสียหายแต่ถ้าเขารู้ตัวว่าโอเคเขาผิดแล้วเขาพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเราก็ต้องให้โอกาสเขา
หลังจากที่เราคุยกับเขาครั้งแรกเขาได้ติดต่อมาอีกไหมคะ
หลังจากคุยกันครั้งสุดท้ายเรียกว่าครั้งสุดท้ายมากกว่าไม่ได้มีติดต่อกลับมาเพราะว่าเขาพูดแล้วเขาก็พยายามที่จะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทหนิงเป็นเล่นของบริษัทอื่นหนิงกับบริษัทอื่นบริษัทอะไร ผู้จัดคนไหนคือมันเรื่องอย่างนี้มันไม่จำเป็นต้องปิดอ่ะเพราะละครมันจะเขาบอกว่าจะ on air จะเริ่มถ่าย 20 พฤษภาคมถ้าจะถ่าย 20 พฤษภาคมแสดงว่าละครเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นความลับอีกแล้ว
เห็น
ถูกไหมคะมันควรที่จะตอบหนิงได้แล้วหนิงก็บอกว่าช่วงพอดีหนิงยุ่งมากหนิงตัดละครอยู่ค่ะเท่านี้ก่อนนะคะ
อืม
แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นรูปหรือว่าเห็นอะไรรูปพรรณสันฐานเขาแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วค่ะหนิงเคยเจอเขาด้วยค่ะเขาเคยเข้ามาในกองถ่ายละครหนิงด้วยทีนึงเมื่อเรื่องที่แล้วค่ะ
อืม อืม มาชี้แจงยังไงบ้างเพื่อที่จะ
หมายถึงว่าอยากให้เขามาชี้แจงยังไงอะคะ
มาชี้แจงว่าเออไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเราบริษัทเราไม่มีการรับใต้โต๊ะหรือ
คือจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่าหนิงไม่มายเลยค่ะว่าจะมาชี้แจงในส่วนของบริษัทหนิงหรือว่าอะไรยังไงตรงนี้เพราะหนิงมั่นใจว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งที่บริษัทนีโน่บราเธอร์ทำแบบนี้ หลักฐานมันมีอ่ะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไปไกลคนหนึ่งโพสต์เดี๋ยวมันก็ไปแล้วคือมันไม่มี แต่สิ่งที่หนิงต้องการให้มันเกิดขึ้นคือ คนในวงการบันเทิงอย่าทำแบบนี้กับคนที่แบบว่ามีความฝันแล้วให้เขามาเป็นเหยื่อเลยอะแล้วมันทำให้คนเขาดูวงการบันเทิงเรามันดูแบบมันดูแย่แล้วมันดูตกต่ำอะ
อืม แล้วอย่างน้องเสือเขาพอเขาได้เงินคืนแล้วเขาจะดำเนินทางคดี
ยังไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าน้องเพิ่งไปโรงพักเมื่อช่วงบ่ายมานี้เองค่ะ
แล้วน้องมาเล่าไหมครับว่ามีกี่รายไหมครับที่โดนหลอก
น้องบอกว่าหลังจากที่น้องได้เงินคืนเนี่ยค่ะเป็นข่าวเนี่ยในแฟนเพจหนิงเองเนี่ยก็จะมีคนเขียนข้อมูลเข้ามาเยอะว่าโดนอย่างนี้เหมือนกันคนนี้เหมือนกันเป็นคนมาให้ข้อมูลอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็มีคนอื่นๆที่เดินทางมาแจ้งความที่สน.ประชาชื่นอีกเหมือนกันแต่จำนวนเนี่ยหนิงไม่ทราบว่ากี่คน นะคะ ค่ะ โอเคนะคะ